สวัสดีครับ ถ้าท่านอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปของผม อาการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกก็จะตามมา ท่านไม่ต้องทนอีกต่อไปนะครับผม ผมมีวิธีแก้ แก้ง่ายๆ ง่ายจนบางท่านนั่งงอขางอเข่าแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินได้สบายๆ ไม่เจ็บอย่างแน่นอนครับ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สูตรออร์แกนิกของอมรทิพย์ ปลอดภัย ทานบำรุงได้ทุกวัน ไร้สารตกค้าง ไม่เป็นภาระต่อตับและไต ช่วยปรับสมดุลสุขภาพ ลดอาการปวดบวมตามข้อและกระดูก จนเราลืมยาแก้ปวดไปได้เลยครับ แถมยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสุขภาพของเราได้ทุกวันด้วยนะครับ ถ้าอยากสุขภาพดีเหมือนผม ผมแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสูตรออร์แกนิกของอมรทิพย์ สนใจ inbox ด้านล่างได้เลยครับ